สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับวันนี้ก็เจอกันในเหรียญหลวงพ่อพัฒน์นะครับแต่วันนี้มาแบบเป็นซอง นะครับ พระองค์นี้รุ่นนี้นะครับถือว่า ค่อนข้างจะราคาถูกถ้าจำไม่ผิดนะครับผมซื้อมาซองละไม่120ก็150 บาท นะครับผมมาดูด้านในกันนะครับก็เป็นรุ่น เหรียญกฐินมหาเศรษฐีนะครับหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโม99นะครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้ นะครับเรามาดูกัน นี่ครับขอขยับกล้องแป๊บนึงนะครับ เหรียญนี้ไม่มีความจำเป็นต้องส่องนะครับนี่ครับอยากให้เพื่อนๆได้รับชมเลย นะครับ ด้านหลังต่อโค้ดเลเซอร์นะครับ80214นะครับนี่ครับก็จะเป็นในลักษณะนี้ ผมมีทั้งหมด ที่ เช่าซื้อเช่าหามาก็2ซองนะครับอีกซองก็จะเป็นเหรียญเนื้อเดียวกัน นะครับเราจะมาดูกันว่ามันเหมือนกันหรือไม่ นะครับนี่ครับ2เหรียญครับ2เหรียญนี่จะเป็นประมาณนี้ สำหรับเหรียญรุ่นนี้ยังราคาถูกมากนะครับนี่ราคาถูกมาก นะครับเหรียญนี้82508นะครับเหรียญนู้80214นะครับเรายกตัวอย่างสักหนึ่งเหรียญมาส่องดูกันเล่นๆนะครับนี่ครับ โค้ดนะครับ เหรียญนี้ค่อนข้างจะส่องยากนะครับเพราะว่าเขา จะสะท้อนแสงนะครับผลิตในปี63นะครับปี2563นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับประมาณนี้เลย นะครับข้างๆใบหูก็จะต่อโค้ดไว้นะครับต่อโค้ดไว้นี่ครับ หน้าตาหลวงพ่อพัฒน์จมูกโด่งๆลายกระหนก นะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเหรียญนี้ ราคาถึงถูกกว่าเหรียญอื่นๆอาจจะเป็นเพราะ ใส่ซองด้วยหรือเปล่ารุ่นอื่นเขาใส่กล่องนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนี่ครับ ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เหรียญนี้ปัจจุบันนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าราคา ต่ำกว่า100หรือเปล่าแต่ที่ผมซื้อมา120ถึง150 บาทนะครับนี่ประมาณนี้ครับ นะครับประมาณนี้เลย นี่ครับ ด้านข้างเดี๋ยวเราจะประกบให้ดูนะครับเดี๋ยวเราจะประกบให้ดูนี่ครับด้านข้าง ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ชั่วโมงนี้มีหลวงพ่อพัฒน์ไว้ไม่เสียหายนะครับ โอเคครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ